ผมมีพระบ้านพระเครื่องนครปฐมมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญกลมหลังพัดยศหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ออกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ สภาพสวยนะ เนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ เป็นพิมพ์หลังพัดยศนะครับ ฉลองพัดยศวิปัสสนาชั้นเอกนะครับ แล้วก็อายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีของหลวงพ่อนะครับ เหรียญกลมมีหูในตัวนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อแช่มครึ่งองค์นะครับ อ่า หน้าตรงครึ่งองค์แบบนี้นะนะครับ อ่า ได้สวยนะนะครับ นี่ มาพิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อแช่มนะครับ ข้างล่างจะมีฟอนต์ระบุดอนยายหอม ข้างบนจะระบุชื่อหลวงพ่อแช่มนะนะครับ สายนครปฐม สายวัดดอนยายหอมนะ เผื่อใครสนใจนะครับ องค์นี้เปิดไว้ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ราคารวมส่งนะ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ นี่ข้างล่างหูเหรียญด้านหน้าจะมีเลข เจ็ดห้า นะครับ ด้านหลังเป็นหลังพัดยศนะครับ นี่องค์นี้จะเป็นฟอนต์เริ่มไหลแล้วนะเห็นไหม นี่ฟอนต์ไหลแบบนี้นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อ่าราคาเบาๆนะครับ ราคารวมส่งนะ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม